สวัสดีครับ อันนี้เราอยู่กันตรงปากทางเขื่อนแม่กวงนะครับ
อ๋อ
นี้เราจะไป แคมปิ้งกันตอนหยุดนะครับ
ไปที่ไหนฮะ
วันนี้จะไปกิ่วฝิ่นครับ
ไปกิ่วฝิ่น
เลยแม่กำปองขึ้นไปนะครับ
โอเค
ก็ ดูท้องฟ้าครับวันนี้ให้ดูท้องฟ้าก่อน
นะฮะ
กำลังมาเข้า
<laughs> ยังมีสีฟ้าอยู่นะ
มีสีฟ้าอยู่ครับ
ยังไม่เป็นสีดำ
คาดว่าจะไม่หนักมาก แต่เราวันนี้ป้องกันมาดีนะครับ
<laughs>
ไงบ้าง ฮะ ไม่ไหวอ่ะ กิ่วฝิ่นนะครับ โอ้ตอนนี้มาถึงที่ทำการอุทยาน ไงบ้างอาจารย์บอยเล่าประสบการณ์หน่อย
นี่ไม่เจอใคร นะฮะ
เล่าประสบการณ์หน่อย
ไม่ได้กินข้าวอยู่เป็นลม
ประสบการณ์ เอารถขวางกลางดอยครับ
สุกกัน
ขอกันหน่อยรถล้มไหมอาจารย์บอยรถล้มนะ
ล้มเหรอล้มไปเลย
กี่องศาครับ
โอ
ปล่อย้เลย
กี่องศาไม่ใช่ความหนาวความร้อนนะครับชัน
ความชันนะ
ผมชัน
นะไม่ใช่องศา
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ดูรถครับ
เราดูไข่ก่อนดีกว่าครับอาจารย์ที่
ไข่
เดี๋ยวดูไข่ของเราดีกว่า
ไข่แตก
รถล้มไข่เป็นไงบ้าง
ดูไข่
จะได้กินกี่แก่นเดี๋ยวทอดไข่ก็ได้ คนแก่น
แตกแกน
ดูไข่ของเราครับ
อ้าวเรามาใส่นี่แล้วกะไข่อยู่ในปุ้น
เออไข่อยู่ไหนนะ
อ้าวเหรอโอ้ยยังไม่แตก
แตก
ไม่แตก
แตก
แตกที่ไหนเนี่ย
แตก
มาแตกสักลูกเท่
น่ายังย้อยอ่ะ
มาแตก
น้ำไข่ขาวย้อยอ่ะ
มาแตกมาแตกมาแตก
แน่กัน
ออกมาเนาะ
แตก
แตกอยู่ครับแตกอยู่
โอ้แตกหน่อยหน่อยเดียว
ไข่ขาวย้อยน่ะ
แค่สองแค่นั้นเอง
แต่ได้กุ้งขนาดนั้น
<laughs> ลงท่าไหนอาจารย์บอยลงท่าไหน
ยกล้อแล้วปล่อยเลย
สาธิตดิอ๋อ
ยกล้อต้องปล่อย
หนักหลัง
ไป
บอกให้แบบก้มข้างหน้า
เออลงแล้วก็ค่อยบิดแหงนิดหน่อย
ทริปนี้4 คันนะครับสกูบี้ไอสุดดีสุด
พระเอก
พระเอกครับ
พระเอกสุด
ต่างของน้อยด้วยแหละ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศดีครับ แต่ไม่มีอะไรกินครับตอนนี้
<laughs> อันนี้เรามี
โอ้ถุง มาม่าครับ
มาม่านะครับ ที่เหลือเขาไป รถจะไปซื้อของ นี่เริ่มฟ้าสว่างแล้วนะครับ ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะแวะกินข้าวนะครับ แต่ว่า ไม่ได้แวะนะครับ ก็เลยต้องขึ้นมากินมาม่าข้างบนครับ
หายเหนื่อยก็เริ่มหิวแล้วครับ
ครับอาจารย์ตาเลยครับ
ยังไงครับตอนนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
อันนี้ฝนตกครับ เรามาถึง
พี่เคยเชื่อของผมแล้วนี่มันเคยเชื่อแล้วมั้งแล้วอ่ะที่แม่วางอ่ะ
ยังไม่ทันได้กางเต็นท์แต่ว่าเดี๋ยวเรา มีร่มพอดีนะครับ
แต่มันก็น้อยนะมันก็บอกว่าคือมีขีดเดียวด้วยนะ
เห็นลงจากรถ
ใช่ครับ
พี่โทรบอกพี่บีใช่ไหม
นี่คนคว้าเอาลงแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รู้เจ้าที่เขายังไงนะครับแต่ว่า
ผมมีกลุ่มอยู่กับพี่บีนะกลุ่มคาเฟอีนนะกลุ่มแล้ว กาแฟ
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
รหัสอะไรวะ ตอนนี้ทำอะไร
เจ้าที่ยังไม่เจอ
212 กับ4กับ
ไม่ได้
เจ้าที่
6กับ48
แล้วตอนนี้เราลืมอะไรบ้างฮะอาจารย์นี่ครับตอนนี้เราลืมอะไรบ้าง
ผมไม่ลืมครับแต่มันหายครับ
เดี๋ยวฮะนี่ไม่เห็นนะไม่เห็นเอาใหม่ฮะ
ผมไม่ลืมครับแต่มันหายครับมันหาย
อะไรบ้างครับตอนนี้คือถุงนอนหายไปแล้วนะ
ถุงนอนนะครับ ตอนนี้ซื้อมาใหม่ครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ครับแล้วก็ตอนนี้ถุงมือหายไปหนึ่งข้างครับ
อะไรนะ ถุงมือหายไปแล้วนะฮะ
มูลค่าทั้งหมด700กว่าบาทครับที่หายไป
แล้วตอนนี้น้ำที่จะซื้อแม่กำปองก็
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ว่าจะเอาในห้องน้ำแล้วต้มกินครับ
มาม่าที่จะซื้อก็
ก็ไม่มี
ไม่มี โอวัลตินที่จะซื้อก็ไม่มีเลย
ก็ไม่มี ทีมนี้สุดยอดครับทีมนี้ ยังไม่ทันได้ตั้งเต็นท์เลยครับสุดยอดละ
ที่สำคัญครับ
ทำไมครับ
เจ้าหน้าที่ก็หายครับ
จะดีกว่า
เจ้าหน้าที่หายไหนไม่รู้ครับ
ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
เข้า มายังไม่เจอเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทำการ
ไม่รู้ครับ
โอเค
ดูหมอครับดูหมอครับ
นะฮะ
ลอยหมอกมาแล้วครับ
หมอกสวยๆครับหมอกสวยๆ
โอ้โห นี่หมอกเต็มเลยฮะ
ดูครับดูตอนหน้าแล้ว
ยังกันหน้าหนาว
หมอกหย่อยๆครับ
นะฮะ
หมอกหย่อยๆหมอกลงหย่อยๆ
อันนี้ตักเอาไปใช้นะ อ๋อหมอกย่อยๆ
หมอกมันลงหย่อยๆ
โอเคโอเค
สูงเกินไปป่ะค่อยดันไปต้นไม้อย่างเงี้ยสูงไปหรือเปล่า
ยังไงครับ
จะได้ดูบรรยากาศนะ
วันนี้ คิดว่าจะเปียกฝนหรอฮะ
ไม่เปียก
เพราะว่ามีอะไรฮะ <laughs> นี่มีเต็นท์นะฮะว่าเต็นท์มาบังนิดหน่อย โอ้โห
ที่มันมีสาย
นี่ครับบรรยากาศฮะวันนี้เราจะนอน มีเต็นท์ อีกหนึ่งอันนะ นี่เพื่อให้ไม่โดนฝนนะ เป็นไงครับบรรยากาศตอนนี้ฝนหยุดแล้วฮะ
มันจะอยู่แป๊บเดียวนะครับ
<laughs> ก็เลยต้องกางก่อนนะฮะ โอ้โห นี่นะครับวันนี้จะนอนตรงนี้นะฮะ อันนี้กำลัง กางอยู่ ตอนเย็นนี่เมนูนะครับ วันนี้
ยากครับ ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
จะแกงนอนฮะ
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อ
เนี่ยฮะตอนเย็นเนี่ยอะไรฮะ
หมูจุ่ม
หมูจุ่มวันนี้น้ำอะไรฮะหายติดเหลาป่ะ
น้ำดำ น้ำดำ
น้ำดำ
น้ำดำคือน้ำก๊อกนะดำใช่น้ำก๊อก
และน้ำก๊อก
ใช่น้ำก๊อกน้ำหมี
น้ำดำคือน้ำห้วยนะครับ
น้ำห้วย
นะครับเดี๋ยว มาดูทำแลบนะฮะเรากางเต็นท์
มีไหน
แค่นี้เฉียง
<laughs> อะไรครับ เกิดอะไรขึ้นฮะ
มันมาได้หลายครับทำคันไว้เดี๋ยวจะทำไร่คัน
อ๋อเราจะ ทำ ที่ระบายน้ำนี่นะ โอ้โห เป็นไงครับ ต้องพูดเสียงดังเลยนะฝนมันตกกันเลยฮะ
สุดยอดสุดยอดมากครับ
กลัวกันกลัวกัน
โอ้โห อันนี้เดี๋ยว
ทำเพื่อกลัวแกเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวน้ำมันจะมาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวน้ำมาครับ
เราต้องทำคลองไป โอ้โห
ลอยออกมากันตรงไหน
ไม่รู้ ลำโพงตก
โอ้
โอ้อันนี้มาเยอะเลยนะฮะ น้ำมาแล้วนะฮะน้ำมาแล้ว
ไหน
มาแล้วนะฮะ ทำไมไม่เอาลงตรงนู้นครับ
ลงไม่ได้
ทำไมอ้อมมาครับ
ไม่ได้
ทำไมเอาอ้อมมาฮะ
พักเต็นท์ก็อยู่พักเต็นท์
ฮะ พักเต็นท์
อ๋อเต็นท์เนี่ย
น้ำมันมาแล้วอ๋อเราออกตรงนี้นะฮะ
ไม่แบบนี้
ไม่ออกตรงนี้ฮะ ดูบรรยากาศฮะตกตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้โห ยังไงครับจ่าเท่ คืนนี้จะรอดไหมฮะ
รอด
ยังรอดอยู่นะฮะ สบายนะฮะ
ไป
โอ้โห อันนี้เดี๋ยวไม่ต้องอาบน้ำนะฮะใช่ไหม
ไม่ยอมอย่าไปยอม อย่าไปยอมอย่าไปกลัว
ไม่ต้องกลัว โอ้โห
อะไรเดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ น้ำรอการระบาย
ระบายหมดยังครับ
น้ำรอการระบาย
ทำไมมันเส้นทางน้ำแปลกๆฮะ ทำไมมันโค้งฮะ ยังไงนี่ ฮะ ทำไม มันโค้งอย่างนั้น ฮะ มันแปลกๆนะ
เรากำลังทำสันเขื่อนอยู่
ได้อยู่นะฮะได้อยู่นะฮะ ยังรอดอยู่ไหม โอ้โหแต่ตอนนี้กินข้าวไม่ได้ฮะ
ข้าวไว้ก่อน
เรื่องเดี๋ยวเปียกนะฮะ โอ้โห ดูครับ ต้องทำทางน้ำไหลก่อนนะฮะ เป็นไงครับ
ยอดครับ
สุดยอดฮะโอ้ <laughs> เขาบอกว่าไงนะฮะ
ฝนจะตกครับ
ฝนจะตกนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับ บรรยากาศวันนี้
ฝนตกฝนกำลังตกบรรยากาศดีครับอากาศดีวันนี้
ฝนอีกแล้วฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว เรามีกองไฟนะวันนี้
แต่ฝนตกก็ยังมีจุดไฟได้นะสุดยอดจริง แล้ว วันนี้กะว่าจะหมูจุ่ม
ครับ
แล้วจะนอนกี่โมงครับ
แต่ว่า ถ้าตกหนักนี่จะดับนะต้องหาอะไรมาบัง
<laughs> อันนี้จะดับนะ
นี่เดี๋ยวผมไปมันมีช่องมีเสื้อ
เดี๋ยวต้องไปเอากล้วยมาใบกล้วยมาบังก่อน
ต้องเตรียมเพื่อ
แล้วครับตอนนี้จะได้กินแล้ว
เดี๋ยว
อ๋อมีอะไรครับเนี่ย
อาหารทะเล
อาหารทะเล
บนดอยเชียงใหม่มีอาหารทะเล
โอ้มีซีฟู้ดด้วยโอ้โห กุ้งมีหมึก มี หมึก อะไรเนี่ย
มีน้ำแข็งจำได้
<laughs> อันนี้อยู่บนดอยใช่ไหมฮะ
อยู่บ้านบนดอยบะหมี่แสงสี
โอ้สุดยอดจริง นะ ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ เอาละไหนลองดูชิ้นแรกครับชิ้นแรก สมาชิกมาแล้วฮะ อันนี้อะไรครับอ๋อฟังเพลง
ฟังเพลงครับเดี๋ยวต้องฟังเพลงครับ
ดูเดี๋ยวดูคนนี้ครับเอานี้อาหารกลางวันนะอาหารกลางวันเด็ด
ใช่เลย
เอาที่ไหนมาฮะ เอาจากที่ไหนมาฮะ ถาดนะฮะ
หิวหิวหิว
เอาจากไหนนะครับ
นั่นนะฮะ
ในเนี้ยครับ
ไหนฮะ ไม่ใช่ฮะถาดครับ
น้องทานนะครับ แต่ซื้อที่
เผ็ด ทำไมนี่เผ็ดอ่ะ
สามชุกครับสามชุก
สามชุก
ฮะ
สามชุกครับ
เป็นรสเผ็ด
พกมาหลายอันเลยนะฮะ
ครับ อันนี้ไหลหลุมครับ
เอาเส้นมันเตะไปอ่ะ
หลายหลุม แล้วครับเราต้องการกินน้ำแล้วนะฮะ
เอาล็อกออก
น้ำแข็ง
เอาขวางอ่ะขวางได้หรอ
เป็นไงครับรสชาติวันนี้
แสบตาครับ
รสชาติแสบตา
ควันครับ
อันนี้หมอกหรือเปล่าฮะ
ควันครับ
รบกวนครับ
ควันจากตรงนี้ฮะ โอ้นึกว่าหมอก
มาครับใครเอาแก้วมาครับ
นะครับมาครับมาแก้วละลายฮะมานะฮะแก้วมานะฮะ
แก้วเยติก็แบบซื้อมา
นะฮะแก้วละลายนิดหน่อยนะฮะ
เอาพี่ตาแก้วนั้นพี่มีอันหนึ่งไม่เหรอมีแก้วแบบ
นี่ครับ
พี่ไม่ได้มาพี่เอานี้มา
เยติ
อันนี้
ผมนะขอใช้มือนะครับยังไม่ได้
โอเคเลย
เออใช่ครับ
จับเลยนะครับ
ล้างก้นมาเลยครับ
อันนี้ยังไม่ได้
เอ๊ะ
ลิ้มรสชาติใช่ไหมฮะ
อันนี้แก้วนี่มันละลายได้เหรอครับเนี่ย
นะครับละลายครับแก้วพลาสติกฮะ <laughs> พอดีมันไปใกล้เตานิดหน่อยครับเราต้องระมัดระวังครับ
โอ้เย็นว่ะ โอ้ยเย็น ให้พี่ตามมาให้ไป
ตรงนี้นะครับ
โอเคพี่ใส่ยัง
ผมมีน้ำแข็งอยู่แล้ว
อย่างที่เป็นไงรสชาติ
สุดยอด
สุดยอดนะฮะ บรรยากาศด้วยนะฮะ เดี๋ยวครับน้ำจิ้มมันอะไรลำฮะ ลำบ่ น้ำจิ้มมันอร่อยฮะ
หลังจากกินโคลนมาทั้งวันแล้ววันนี้
โอ้โหเนื้อซีฟู้ดแซ่บซ่านนะฮะ
แซ่บมากครับ
แซ่บนะฮะ แซ่บจี๊ดๆเลย
จานที่เอาโคกมาตำเองครับ
โอ้โห
ว้าว
ขนาดนั้นนะฮะ
thank you
โค้กที่อยู่ในขวดนี่ใช่ไหมฮะ เนี่ยนะฮะ
เอาน้ำโค้กไหนอ่ะ
น้ำนู้นนะ
น้ำส้มมันอยู่เนี่ยไม่
ใส่
อย่าน้ำส้มอ่ะ
ใส่น้ำโค้กอ่ะ
เนี่ยเอา
แต่บอยมากิน
น้ำโค้กอ๋อนี่นะฮะน้ำโค้ก นี่อยู่
แถวโค้กอ่ะ
แคมป์กลางป่านะฮะโอ้
แถวโค้กผมกินน้ำส้ม
อันนี้ ค่อยๆกินไปนะครับ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลุ้นฝน ฝนตกน้อยๆแบบนี้พอนะฮะ
โอเค
เอาบรรยากาศ
กรุบกริบ
กรุบกริบนะครับตื่นเช้ามาจะได้หมอกกันฮะ วันพรุ่งนี้เช้าไปไหนฮะ จะขึ้นไปดูวิวไหมฮะ
ไปเอารถครับ
ไป <laughs> เดี๋ยวดิว่าอันนั้นไปเอาทีหลังได้ พรุ่งนี้เช้าจะไป จุดชมวิวแล้วนะฮะแล้วชื่ออะไร
วิว กิ่วฝิ่นครับ
กิ่วฝิ่น ยังไงครับตอนนี้
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเล็กน้อยครับ
เหตุการณ์อะไรฮะ
ไม่ค่อยไม่มีปัญหาครับแต่เราปลอดภัยไว้ก่อนครับผม
อะไรครับเหตุการณ์อะไร
เดี๋ยวขอแพนกล้องฝั่งนู้น
นะฮะตรงนี้นะฮะ
ครับผม
อะไรครับเนี่ย
สภาพเต็นท์
อันนี้อะไรครับเนี่ย
กิ่งไม้มาทักทายบอกว่าย้ายด้วยนะ
จะตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้นะฮะ
นี่ตรงนี้
แล้วก็จะ ล่วงมาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ครับ
ทักทาย
ไปนิดนึง
นิดเดียวนะฮะนิดเดียว
ก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าเรา safety ไว้ก่อนนะครับอาจารย์
เพราะว่าเรามาอยู่ระหว่างต้นไม้ครับ
ครับ
แล้วฝนมัน
เหมือนจะชุ่มน้ำนะ
ตอนนี้เราก็ย้ายขึ้นข้างบนแล้วครับ เราย้ายไปข้างบนที่
ข้างบน
จอดรถละจะปลอดภัยกว่า
ครับ เดี๋ยว ตอนนี้ต้องเก็บอะไรก่อนครับ เก็บอันนี้เก็บเต็นท์แล้วใช่ไหมฮะ
ย้ายเต็นท์ไปแล้วครับ
เก็บเต็นท์แล้วตอนนี้เหลือแต่ของกินนะฮะ
ผมขอเก็บอันนี้
ดูนะฮะ
เอาไปก่อนนะไปปูข้างบนนะ
อันนี้คือ เต็นท์ที่เราพยายามทำ ตอนค่ำนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะฮะวันนี้ โอ้โห อันนี้คือที่กินเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ที่ลงจอดรถนะฮะ
อันนี้เราขึ้นไปด้วยใช่ไหม
หมดเลย
หมดเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน
ค่อยมาเก็บเต็นท์
นะครับพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บนะครับ
เต็นท์ใหญ่
ก็อุบิเหตุนิดหน่อยวันนี้นี่นะฮะกิ่งนี้เลยนะฮะ
นี่
เราฉายให้ดูนะฮะ
เห็นไหม นี่ครับ
ไฟนะฮะตรงนี้นะฮะ
กิ่งนี้เลย นี่ลงมา
ลงมาตรงนี้เลยนะฮะ
เต็ม บิดไป หน่อยนึง
แล้วก็พาดไปนู่นนะฮะ
นี่เอาใหญ่ละก็
โอเคครับ
ที่จริงก็ไม่มีแล้วแต่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะเขาเตือนเราแล้วนะครับ
ฮะตรงนี้นะฮะ
เขาเตือนเราแล้วก็อย่าฝืน ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
ถ้าฝืนอาจเป็นต้น
เดี๋ยวจะมาทั้งต้น
เนี่ยครับตอนเช้าวันนี้หลังจากเมื่อคืน
นี่ครับวันนี้นะ ฝนตกหนักกิ่งไม้ร่วงครับ
<laughs> อันนี้เราไปไหนฮะ
ไนี่ครับ
นี่ครับนี่เลยครับขึ้น
กิ่วฟินจุดชมวิวจุดชมวิว
จุดชมวิวครับขึ้นไปอีก200 เมตร
โอ้จุดชมวิว อีก200 เมตร
ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพจากโกโปรเนาะ <laughs> ไป
ถึงนะครับตอนนี้บรรยากาศ ดูโดยรอบครับผม
โอ้โห
มีหมอกมีอะไรเลยตอนนี้คือกิ่วฝิ่นนะครับ ระดับสูงจากระดับน้ำทะเล 1,517 เมตรครับผมอุทยานแห่งชาติ
ทำไมรู้ครับ
เพราะมีป้ายครับ
มีป้ายบอกฮะ
อุทยานแห่งชาติอะไรแจ้ซ้อนนะครับ
อันนี้จะดูได้แต่หมอกนะฮะ
นี่ละตอนผมมาไอ้นะ
นะ
ไอ้ดีเอ็กซ์เนี่ยแหละ
โอ้ดีเอ็กบนนี้ มีบรรยากาศรอบๆนะฮะอันนี้มี
แล้วนอนนี่นอนบน
กล้องอัจฉริยะ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้
ก็มีเฮาเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปไหนต่อ
เดี๋ยวเรากู้ชีพครับ
เราก็ ไปเก็บของที่
นะ
ต้นไม้ทับใส่ <laughs> แล้วก็ ไปเอารถ
เอารถ
ข้างล่างที่ไม่กำปองรถที่ยางรั่ว
รถที่ ยางรั่ว
แล้วก็
ไปเก็บรองเท้าแตะ
แบบนั้นเหรอ
แค่นั้นแต่ แล้วก็เราจะไปตามหามีความหวังคือถุงนอนของผมครับ <laughs> ข้างล่าง
โอ้กล้องสั่นเลยทีเดียว
แต่ผมเจอ ถุงมือแล้วครับ
ถึงมือละ
เจอถุงมือแล้วครับ
แต่ถุงนอน
ถุงนอนคงจะมีความหวัง
ยังไม่เจอ
1% ครับถ้าขับกลับต้องเจออาจจะต้องเจอ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเก็บของกันแล้วครับ ถึงเวลา อันสมควร เดี๋ยวเราไปเจอวิบากกรรมต่อ
ต้อง
ยังไม่จบไม่สิ้น
ยังไม่จบ ตอนนี้เหลืออะไรฮะเหลือเนินกับอะไร
เหลือเยอะครับเหลือเยอะ
เหลือเนิน
เหลือเยอะครับไม่ต้องถามครับ ไม่รู้จะเจออะไรก่อนเลยครับมันเยอะ
เดี๋ยวผมว่าตากล้องจะต่างไงครับ
ได้อยู่นะสวยงามภาพสวยงามเนี่ย
โอเค
โอ้โห
ก็เดี๋ยวธรรมชาติ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าจะต้องเจอกันอะไรอีกหลายๆอย่างในหลังจากนี้ไปลงจากนี้ไปก่อน
ในชีวิตของเรา
ต่อชีวิตของเรา เพราะว่าทริปนี้ก็สุดๆครับบอกเลยว่า เป็นความทรงจำที่ต้องมีประสบการณ์ที่เล่าเรื่องเล่าใครไม่มาพลาดครับบอกเลย
เราตั้งชื่อว่าไงดีฮะทริปนี้
วิบากกรรมอาจารย์บีครับ
ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเก็บของจะกลับกันแล้วนะครับก็สำหรับทริปนี้ก็เป็นทริปที่ลำบากพอสมควรนะครับ ทั้งเรื่องรถไม่ขึ้นดอยนะครับ ทั้งเรื่องยางรั่วนะครับ แล้วก็ยังมีตอนดึกอีกนะครับ กิ่งไม้ร่วงของหายอีกนะครับ ของซื้อมาไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> ของใหม่ ก็ไงฝากติดตามไว้คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับกับ วันหยุดนะวันหยุดไปเที่ยวกันนะครับกับครูไม่ครูนะครับฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ